ต่อกันที่ความคืบหน้าตำรวจไปอำนวยความสะดวกในการขนย้ายตู้สล็อตนะครับคุณผู้ชมจากพื้นที่ระยองซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยนะฮะไปไว้ที่โกดังที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นซึ่งอยู่ในภูธรภาคสามครับคุณผู้ชมแล้วเรื่องเนี่ยมันก็ไปถึงขั้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคณะกรรมการจเรตำรวจแห่งชาติโดยจเรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถท่านพูดถึงประเด็นนี้บอกว่าจากการตรวจสอบของคณะกรรมการเนี่ยเพราะว่ามีมูลความผิดนะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาหลายนายเกี่ยวข้องฮะโดยไม่มีการจับกุมขณะนี้ได้ส่งผลการตรวจสอบไปยังกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามในฐานะต้นสังกัดแล้วนะครับส่วนผลจะเป็นยังไงทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามและคณะกรรมการตำรวจจะเป็นผู้พิจารณาดำเนินคดีทั้งทางวินัยและปกครองต่อไปครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้จเรตำรวจไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เอ่อก็พบว่ามีมูลนะครับ ก็รายงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งให้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามไปดำเนินการทางปกครองและวินัย รายละเอียดต้องถามท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามแล้วนะครับจเรจบแล้วจเรตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วรายงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วภาคสามเขารับไปดำเนินการทางปกครองและวินัยเขาก็ไปตรวจสอบเขาก็ตั้ง สืบสวนข้อเท็จจริงไปว่าจริงหรือไม่อันนั้นต้องไปถามท่านผู้บัญชาการภาคสาม ตำรวจโชคชัย เข้าไปในที่เกิดเหตุไหม นะครับก็พบว่าเข้าไปที่เกิดเหตุแล้วไม่มีการจับกุม นะครับ ก็เราก็รายงานตามนั้น
อืมนะคลิปก็ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมฮะ ส่วนทางผู้จัดการตำรวจภูธรภาคสามท่านว่ายังไงบ้างนะครับบอกว่าตอนนี้จเรตำรวจแห่งชาติได้ประสานข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับก็ยืนยันในฐานะผู้บังคับบัญชาไม่ได้นิ่งนอนใจคือเรื่องดังกล่าวเนี่ยหลังจากตำรวจภาคสองเองประสานมายังตำรวจภาคสามก็ให้ทำการตรวจสอบคัดกรองว่าจะมีการขนตู้สล็อตไฟฟ้าจากพื้นที่ของระยองมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเบื้องต้นตำรวจก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ <coughs> ก็พบว่าเป็นรถขนตู้สล็อตไฟฟ้าจริงนะครับเข้ามาจอดที่ปั๊มในอำเภอโชคชัยก่อนที่จะสอบถามโดยไม่มีการจับกุมหลังจากนั้นก็มีการสนธิกำลังจับกุมได้ทั้งหมดที่โกดังในพื้นที่บ้านโนนสวรรค์ครับกรณีดังกล่าวก็ยังมีข้อมูลอีกหลากหลายด้านนอกจากนี้คลิปที่ถ่ายไว้ได้แล้วการสอบปากคำคนขับรถยังต้องมีการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นตำรวจสภ.โชคชัยนะครับที่ถูกกล่าวหาด้วยก็ต้องดำเนินการทุกอย่างให้รอบคอบก่อนพิจารณาโทษทั้งทางวินัยและอาญาต่อไปครับ
ทีนี้ก็มีคลิปออกไปนะครับว่ามีตำรวจโชคชัยนะครับไปตรวจ รถยนต์บรรทุกนะซึ่ง เชื่อว่าบรรทุกตู้ม้ามาก็ในคลิปก็มีจริงครับก็มีจริงและที่สำคัญคือ ก็ไปสัมภาษณ์ ผู้ต้องหาคนขับรถนะครับคนขับรถก็พูดว่ามีตำรวจมาจริงนะครับ แล้วก็คลิปเหล่านี้ก็ถูกเผยแพร่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรถูกเผยแพร่คลิปเหล่านี้มันเป็นกระบวนการสืบสวนของตำรวจแต่ว่าปล่อยคลิปออกมาก็ปล่อยคลิปไม่หมดครับปล่อยออกมาครึ่งหนึ่งนะในข้อความที่ในข้อความที่ตำรวจแต่ละจุดตำรวจไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์หรือตัวเองไม่ได้ให้ผลประโยชน์กับตำรวจตัวเองก็พูดแต่ว่าไม่ได้คลิปนี้ทำไมไม่ถูกเปิดออกมาอันนี้ไม่ได้ความเป็นธรรมกับตำรวจผมกราบเรียนว่าอย่างนี้ครับ ตู้ม้าที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย จะไปรวมกันที่โกดัง ตามที่เป็นข่าวก็คือที่ขอนแก่นซึ่งตำรวจภาคสองก็ซีดีมาอยู่ตำรวจภาคสามเราก็มีหน้าที่ประสานนะครับ ทำให้กระบวนการสืบสวนจับกุมของตำรวจภาคสองสมบูรณ์แบบ
ทางภาคสามบอกเปิดมาเปิดให้หมดสินะฮะแต่ว่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าในรายละเอียดที่ออกมาเนี่ยคือย้อนกลับไปคุณผู้ชมตั้งแต่
ค่ะ
สิบเก้า มกราคมตอนนั้นผู้ช่วยผบตรในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยนะครับแล้วก็มีรองผู้บัญชาการภาคสองมีทางโฆษกตรแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจค้นโกดังอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นแล้วตอนนั้นเจอตู้สล็อตไฟฟ้า สี่ร้อยสิบแปด เครื่องแล้วทุกเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องใหม่นี่ต้องตัดเหล็กเข้าไปแบบนี้เนี่ยนะฮะและที่บอกเป็นเครื่องใหม่เนี่ยเจ้าหน้าที่เช็คจากอะไรเสียบปลั๊กไปปุ๊บ มันใช้ได้เลยอ่ะ
เออ
มูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านด้วยกันนะคุณผู้ชมฮะ
อืมชัดๆเลยเนาะ
จากการสืบสวนขยายผลก็รู้ว่าตู้สล็อตเหล่านี้เนี่ยถูกมีการขนย้ายนะครับมาจากพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและพบว่าก่อนที่จะเข้าจับกุมตู้สล็อต สี่ร้อยสิบแปด เครื่องเข้ามาในพื้นที่สภ.โชคชัยนครราชสีมาแล้วมีการอำนวยความสะดวกให้คาราวานรถเนี่ยขนย้ายตู้สล็อตไฟฟ้าดังกล่าวนี้มันก็เลยเกิดเรื่องของการตั้งกรรมการสอบขึ้นโดยจเรตำรวจแห่งชาติและผลสอบตอนนี้ก็ไปอยู่ทางภาคสามเรียบร้อยนะฮะ
อืม ค่ะ